สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้สนอมกะ ไปเอาติ๊บข้าวกับขันมาขายพี่น้องพ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยต่างประเทศ
เจอนางทอง
ใครต้องการซื้อสร้างนำสาวนอมได้เด้อพอได้ซื้อค่าขนมน้องบีมเด้อจ้า นี่ก็คือติ๊บข้าวสาวนอมพี่น้องไปเอามาขายพอได้ซื้อขนมซื้อนมให้น้องบีม ซื้อเป็นเพิร์ดซื้อเปิดให้น้องบีม ติ๊บข้าวสวยๆงามๆเด้อจ้าใครสนใจต้องการสั่งสั่งน้ำสาวนอมได้เด้อฝากได้โอนได้สาวนอม โซกมานร่ำรวย ติ๊บข้าวสวยๆงามๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย มีแต่ติ๊บงามๆอืม
ขายท่าน คนขาย แฟน
นะ
ไม่ขาย
มีแต่อันงามๆ
นั่นหากมาแต่ชิโน
สั่งสาวนอมได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออุดหนุนสาวนอมแน่
ขันยังไงคะนะ
ขันกะงามพี่น้องแม่แกะออกเบิดนะ
ขันกับบ่เป็นเงินก็ยังไปเอาของเขามาขายไปคิดหนี่แม่ง เครื่องก็ได้บ่มีเงิน
กะยามันเฮาบ่มีเลยจ้ะ
เอามาขายเพิ่น ขายแล้วส่งเงินก็จะเอาน้ำหลัง
ขันก็มีแต่อันงามๆเด้อจ้า นี่พ่อแม่พี่น้องขัน ขันไม่ไหวเด้อหวายของแท้แน่นอนเลย
หวายของแท้เลย
งามสุดเลยใครต้องการสร้างสาวนอมได้เด้อ จักหน่อย สองสี่ห้าหน่วย ติบข้าวก็งามหวายก็งามเด้อพ่อแม่พี่น้องสี่ยังสี่ติบเนาะติบข้าวเฮา
ก็ที่ติดแต่เก้าหั่นแหละ
นั่นแหละว่าพื้น
ของอยู่เลยนี่สายคองแน่นี่เอา
ติบข้าว
ของก็ไม่
มีติบใหญ่ติบน้อยพี่น้อง ของก็งามห้อยเลยแม่
แน่นจะแค่ของ
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้องเด้อไปเห็นหน้าเห็นตาเหิงเลยพี่น้องเอ้ย ไม่แรกแต่ไม่แรกก็ได้ก็น้องหาเห็ดไม้
ติบข้าว สวยพี่น้องสวยจ้ามันต่างสวยทั้งนั้นเลย ขันเด้อพี่น้องติบข้าวนี่สะนอมขายนี่พี่น้อง ติบนี้ล่ะ คันแม่นเป็นเงินกีบกะ กะแสนซาว คันเป็นเงินบาทกะประมาณ แสนซาวกะประมาณร้อยห้าร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ เออบ่แม่นนะร้อยแปดสิบ เออแสนซาวสองร้อยเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่ติปละสองร้อยนี่พี่น้องติปสองร้อยบาท อันนี้ละติ๊บ ติ๊บห้าร้อยติ๊บห้าร้อยบาท ถ้าเป็นเงินบาทละติ๊บห้าร้อยติ๊บใหญ่เนี่ยใส่ติ๊บข้าวได้อยู่ประมาณกินประมาณห้าห้าห้าหกคนพี่น้องครอบครัวหนึ่งอะนะ อันนี้ละติ๊บหนึ่งละ ถ้าเป็นเงินบาทละ ห้าร้อยบาท ถ้าเป็นเงินกีบละ ถ้าเป็นเงินกีบละ สามแสน ครับเออถ้าเป็นเงินกีบละสามแสน เออบ่แม่นพี่น้องว่าผิดอันนี้ติ๊บหนึ่งสี่ร้อยถ้าเป็นเงินกีบละสองแสนห้าเด้อพี่น้องนี่ นี่ ถ้าเป็นเงินกีบละสองแสนห้า อันนี้สี่ร้อยถ้าไม่เป็นเงินดอลลาร์กะ สี่ร้อยเงินดอลลาร์เท่าไหร่เนาะดอลลาร์ สิบดอลกะ สิบดอลกะสองแสน ประมาณประมาณสิบห้าดอลเงินดอลลาร์นี่ติ๊บหนึ่งสิบห้าดอลพี่น้อง สิบห้าดอล อืมสวยจังเลยลายนี้สนอมว่าสวยสุดๆเลยพ่อแม่พี่น้องป้าลุง อันนี้ละติ๊บใหญ่เด้อพี่น้องอันนี้ค่ะครอบครัวใหญ่อันนี้ค่ะ ติ๊บหนึ่งละ ติ๊บหนึ่งละอันสามสิบดอลลาร์ค่ะเป็นเงินดอลลาร์ติ๊บหนึ่งสามสิบดอลลาร์ คันแม่นอันเป็นเงินไทยละ เงินไทยละ เงินไทยละหกร้อยนี่หกร้อยหกร้อย เป็นเงินไทยละหกร้อยดอล เออเป็นเงินไทยละหกร้อยบาทถ้าเป็นเงินดอลลาร์ละสามสามสิบดอลลาร์พี่น้องเลย
ลงมาหลายลงวี
สวยๆทั้งนั้นเลย
รอดไทย
แล้วกัน
ปัจจุบันตาบ่เห็นหุ่งเลยเนาะ ฮะตำแท้ตำกะ
แยกออกไหม ขันนี้ก็คำมันเป็นเงิน เงินไทยละ เงินไทยละ
ขอบใจ
เงินไทยละ เงินไทยละหนึ่งพันบาท ขัน
เขายูทูบเขาไปถามดอก
เงินไทยละหนึ่งพันบาทเด้อพี่น้องเงินไทยนี่ขันนี่สวยจังเลยพี่น้องสวยแค่สวยว่า ถ้าเป็นเงินไทยละหนึ่งพันบาทถ้าเป็นเงิน เงิน เงินดอลลาร์ละ เงินดอลลาร์หนึ่งพันดอลลาร์หนึ่งพันบาทเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ได้เท่าไหร่วะ พันหนึ่งก็หกแสน ดอลลาร์สิบดอลลาร์ก็โซก็ซาวก็สองแสน สี่สิบ ซาวดอลลาร์ก็ ก็สี่แสน หกสิบดอลลาร์พี่น้อง หกสิบดอลลาร์เด้อ ถ้าเป็นเงินเงินดอลลาร์ละหกสิบดอลลาร์ตัวนี้นะหกสิบดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินเงินเงินไทยละ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทเด้อจ้าสวยๆทั้งนั้นเลยพี่บอยพี่น้อง
ตื้นแท้เนาะตัวนั้น เลิกแค่ตัวนี้ตัวใหญ่
สวยงาม งามสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลยงามแต่งามว่า แม่พี่น้องเอ้ยแน่นแท้แน่นแต่แท้นี่นี่นี่แม่แหล่เฮ็ดอันนี้ก็ยังบ่เป็นอย่างทั้งเลิกทั้งงาม
เลิกแท้ นั่งได้เออน้องบีมก็ยังนั่งได้
น้องบีมก็นั่งได้ว่าแม่แหล่ว่าจับด้วยแม่แหล่จับให้พี่น้องเบิ่ง เออเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้โยแบบนี้ นี่สวยๆมันจากมืดเนาะมาพี่มาพี่ให้ปักลุงเบิ่งเออเห็นแล้วเห็นแล้วเออจับ แบบนี้แหละพี่น้องงามสวย ใส่บาตร ฮีตของประเทศประเพณีลาวประเพณีไทยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ต่างประเทศก็สิมีคือกันแหละแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแต่ลาว สวยๆทางนั้นเลย แม่แหละจับอีกแม่แหละจับอีกพี่จับตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง จับเรียนๆไปตัวนี้ก็สวยงาม งามสวยตามท้องเรื่องเลย เอาจับให้พี่น้องเบิ่ง เออนี่ สวยงาม พ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจละทักหาสาวนอมเลยเด้อ Facebook สาวนอมแม่น Facebook ชื่อน้องบีมเด็กขุนพองเด้อ Facebook สาวนอมพี่น้อง อัน เอฟ ซี คนใดสนใจละทักมาหาสาวนอมเลย Facebook สาวนอมนะน้องบีมเด็กขุนฟองเด้อจ้า สวยๆทางนั้นเลย ขาย ข้องก็มีเด้อ ข้อง ข้องก็สวยข้องนี่ข้องนี่ นี่สวยข้อง ข้องก็สวยงามตามท้องเรื่อง แน่นๆไปเลย นี่มาแล้วออกมาโซ่แล้ว งามเวอร์อลังการ เอาที่เข้ามาโซ่มาแล้ววันนี้ โซ่วางขายพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อนมซื้อนั้นให้น้องบีมเอามาขายให้เพิ่นก่อนขายกินเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องสาวนอมก็ได้พอได้ซื้อขนมซื้อนมให้น้องบีม ของเจ้าจักหน่วยซะ ของเจ้าสิ มาแรกก็มีผลการไป สำหรับคลิปนี้สาวน้องก็ขอลากันเด้อจ้า ขันกระสวยสวยงามๆเด้อสั่งสาวนอมได้เด้อสาวนอมจะเอาซื้อ Facebook ขึ้นหน้าหน้าอันนั้น หน้าอัน YouTube เลยเด้อพี่น้องซื้อ Facebook สาวนอมก็ใครสนใจพี่น้องทางไทยทางต่างประเทศสนใจละสั่งสาวนอมได้เด้อจ้าบ๊ายบายสบายดี